เอาสวัสดีค่ะ ยู
สวัสดีค่ะ
วันนี้ยูกิมี
ถ่ายรูป
ลุคเปลี่ยนไปเขาถ่ายรูปอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ว่า
ซื้อเซเว่นแล้วเด้อเพราะว่าถ้าเพิ่นเอาคิวไว้แล้วหรือว่าไปกินอยู่ข้างหน้า
นั่งหนัง
มันปะ วันนี้ หนึ่งวัน ไปสำนักงานที่ดินหนองหาน ไปโอนที่น้องยู่ค่ะ ซื้อมาแล้วก็ การซื้อขายมันเป็นการซื้อขายของผู้ใหญ่ วันนี้กะ แม่อุ้มว่าเก็บอหย่างไว้ทั้งสิ้นกะเสีย เอาให้ทำ
ว่าจังหวะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเดินทางปลอดภัยไปไหนคะไป สำนักงานที่ดินหนองหานค่ะ เพราะว่าพอดีมื้อนี้ มีโอกาสว่างตอนแรกว่า ติดงานเกี่ยวกับละครแต่ว่าเพิ่นขอเลื่อน เพราะว่า คิวงานบ่ได้ตรงกัน ก็เลย แม่อุ้มอะ บ่ได้ไป ว่าบ่ได้ว่างก็เลยบ่ได้ไปโอนที่ไว้ให้ลูกจักเที่ย ในการซื้อขายมันซื้อขายผู้ใหญ่ซื้อขายเนาะ แก แม่อุ้มจะโอนไว้ให้เป็นของเขา เพราะมันเป็นสมบัติของเขา บ่ว่าแปลงได้แปลงได้ วันนี้แม่สวย ขอเรียบร้อยนิดหนึ่ง <laughs> คือสวยแถมแม่อุ้มขอบคุณค่ะ ยูสวัสดีแม่ดอนค่ะสวัสดีแม่สำลีโอ้ยถ่ายแต่รูปอยู่หันละสวย ตื่นเช้านิดนึงค่ะ ไป โอนที่ให้น้องยูค่ะแม่ ซื้อไว้แล้วนั่นแหละ อันไหนที่ยังเป็นซื้อแม่อยู่ก็ต้องไปโอนให้ลูกค่ะ สวัสดีค่ะแม่อุ้มสวยมากขอบคุณค่ะ ไปโอนที่ให้เจกี เอาเป็นอย่างนอกเป็นเฮ็ดอย่างนอกแยกแยกเบิ่งลูกสาวลูกใหม่นะคะใส่แว่นนะคะ ไม่ใช่แว่นสายตานะคะแม่จะถามว่าเอ๊ยยูกิสายตาสั้นหรือเปล่ามันเป็นแว่น
วันนั้นน้องไปซื้อขนมครับ
ก็เลยได้ของแถมมา
ก็เลยได้แถมขนมมา
แถมเคลื่อนนั่นบ่เคลื่อน ก้อนขี้โกนี่บ่
เนี่ย
เดินทางปลอดภัยครับขอบคุณค่ะ คือใส่คือแต่ละนั่ง ไปซื้อเอาอันแว่นใส่ไปร้านนี่ดีมันซื้อแว่นแฟชั่นมาใส่
มาแฟชั่นหยังแถมขนมนั่นน่ะ
นั่นนะสวัสดีค่ะกัน
ซื้อขนม70 บาท
โอ้ยฝุ่นพอใส่แล้วก็ถ่ายแต่รูปเอาอย่างละเซลฟี่อยู่หั่นล่ะ
ขนมแถมแว่นตา
ไปเดินทางปลอดภัยค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีแม่ละพีค่ะ ข่าวงามงามแม่อุ้มแมนค่ะ
ฝีมือพ่อตุ้มล้วนๆ
แล้วก็ฝีมือแถวเท้า
นาเลียวะเก็บหน้าพี่นี่
ทำไมไปเอาลูกสาวมาเฮ็ดกะเหลี่ยสัน
เอ้ย
แม่กำลังสิเว้าอีหลาอีหลาว่าก่อน เจ้าเคยขาวอยู่บ่
เอาอยู่ ตา
บ่ขาวแต่วันนี้ลุงสวยมากขอบคุณค่ะแม่
เจ้าคืออ่านในความเห็นใช่ไหมแม่อุ้มสวยมากเลย
เฮ้ย เพิ่นย่องข่อยก็อ่านตัว
อ้าย
เดินทางปลอดภัยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีพี่บุ๋มค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ แม่สวยจังค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่กวางร้อยเมื่อแต่เมื่อเดียว นี่ไม่กวาง
แล้วท่านกลับบ้านบอ
ไม่กวางร้อยเมื่อทั้งหมดเนาะ
ไปไหนจ้าแม่อุ้มแม่อุ้มไปโอนที่ให้ลูกค่ะ ไปสำนักงานที่ดินค่ะ ซื้อไว้หลายๆเด้อหนูจี ตามกำลังทรัพย์ค่ะแม่กันพ่อมีกะมองใดแปลงใดถึกใจหรือว่า ราคาพอฟังแล้วกะ เฮามีเงินในกระเป๋าบ่เดือดร้อนก็คือซื้อไว้ให้มันเป็นทรัพย์สินของเขา พ่อตุ้มกันรอจ้าอย่าแกล้งพ่อสันแม่บุญกว่า ไปไหนคะเดินทางปลอดภัย ไปสำนักงานที่ดินหนองหานค่ะ ท่านเขาใส่แว่นแล้วเขาก็เซลฟี่อยู่หั่นละบัดนี้สวัสดีค่ะเดินทางปลอดภัยขอบคุณค่ะ ยูมิจังนอนหลับค่ะ ได้เวลานอนของนางนางจะตื่นขึ้นกวนชาวบ้านชาวช่องประมาณตี 2ตี 3เป็นเวลาที่พี่เฮ็ดงานเสร็จ ปกติแล้วถ้าเวลาพี่เฮ็ดงานหรือได้ยินเสียงดนตรีเสียงเพลง นางสินอน เพราะนางเหมือนรู้ว่าเป็นเวลาทำงานของพี่แล้วไม่กวนนะสินะ
ตำรวจเดี๋ยวก็สนใจ ว่าพื้นที่ใดโค้งไทยบ่มี
แม่นบ่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีสุขุสุขคนค่ะเน็ตบ่เป็นใจค่ะพี่น้อง หลาใส่แว่นตาหักเบิ่งได้กี้เป็นจังได ลูกนี้ใส่แว่นค่ะ ไปได้มาแต่ใส่บูนี่ก็ได้
เอาก็ยังมาแถมขนม
แม่ว่าเอาคือเฮ็ดไปแล้วไล่นั่นน่ะเลย พอเป็นว่าซื้อแถมขนมโอ้ยพี่น้องก็อยากไปเฮ็ดสีผมใหม่อีกเด้
อ๋อเป็นอย่างนี้เฮ็ดมาเมื่อก่อนนี่ไหม
มันเหลือง มันเหลืองอุยหุย
พอแล้วทำนั่นละ ใส่งานไปเป็นปีบุญน่ะ
คุณแม่อุ้มคุณพ่อตุ้มเดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณค่ะพี่ตี
ครับ
คิดฮอดค่ะบ่ได้ไลฟ์สด ตอนแรกว่า17มีงานแต่ว่าเผอิญเพิ่นมีอุบัติเหตุนิดหน่อยก็เลย เลื่อนไป18ว่ามี2งานก็แบบ ก็เลื่อนไปเหลืองานหนึ่ง แต่มันบ้านได้เคาะนะงานที่ ข่าวไปซื้อแต่วันที่18นี่คือเจอกันที่อำเภอหนองสองห้องนะคะหน้าที่ว่าการอำเภอหนองสองห้องสวัสดีแม่พะเยาค่ะ สวัสดีแม่สมควรค่ะสวัสดีสบู่สุก้นค่ะ ไปทำธุระตื่นแต่เช้าคน ตัวน้อยก็จะง่วงนิดนึงค่ะง่วงทั้งพี่เอสนี่มีคืนฮอตใส่ บ่ได้ลอยเด้อไปบอกอีหลาอยู่ หนูออกมาเอ้าแม่เป็นกองหายไปใส่ เดี๋ยวจะพูดเรื่อง อีหยังก่อนพ่อ เมื่อวานเนี่ย มี พี่คนหนึ่งเราโทรมาว่า มีน้องคนหนึ่งแอบมักแอบอ้างว่า เป็นฟิวว่ากระดาษกันเบาบ่ได้ไงในไลฟ์สดนี่แต่ว่าสิเตือนไว้ว่าถ้ามีผู้ใดไปแอบอ้างเป็นฟิวนี่
ก็กันสั่น ใจความ
ใจความว่า เพิ่นโทรมาบอกพ่อตุ้มเมื่อวานนะ
แม่นบอกเลย
ว่า มี ผู้หนึ่ง
คนแอบอ้าง
มีคนแอบอ้าง
เป็นยุกิเป็น
เป็นอยู่
แม่ยุกิ
แมน
เป็นพ่อยุกิ
แมนไปขออย่างก็